สวัสดีค่ะ ฟ้าใสรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะคะ รถสวยคัดคุณภาพเกรด A ผ่านการตรวจสอบ มี Inspection มีรับประมีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ วันนี้ฟ้าใสจะมาแนะนำรถเป็นรุ่น Mazda สอง SKYATIV นะคะ รุ่น ห้า ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ซีซี นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ สปอร์ต ห้า ประตูนะคะ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กสองใบนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีเครื่องเสียงจะเป็นระบบวิทยุ ซี ดี นะคะ มีตัวเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ มี park sensor หลัง สี่ จุดนะคะ ออกรถวันนี้ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ โทรปรึกษาฟ้าใสได้ค่ะ ทุกวันนะคะ ที่เต็นท์เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ติดต่อฟ้าใสได้เลยนะคะ